เอา
ล่าสุดพาไปดูเหตุการณ์
เอ อ
มันอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้ ผมก็เป็นคนมีชีวิตจิตใจเหมือนกันแหละนะ ถึงแม้ผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ตามผมอดทนอย่างที่สุดแล้วล่ะ นะทุกท่านก็รู้นิสัยผมอยู่มันใช่เวทีไหมผมไม่รู้กัน โอเคนะครับเดี๋ยวถ้ามีปัญหาต่างๆก็ตามผมก็มอบหมายให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ชี้แจงสวัสดีครับ
จบดีกว่าวันนี้พอแล้ว ง่วง <laughs>
แหม